ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักของชาวราศีเมษค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ คนโสดก็ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบพิมพ์ ถ้าเกิดใครที่แบบไม่อยากคุยนะคะ ก็สามารถพิมพ์พิมพ์ได้นะคะ มีการพิมพ์โต้ตอบได้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีแบบโทรคุยก็มีนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ มาพูดคุยกันก่อนค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กวางฝากกด subscribe กวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไม่ได้ไม่ได้มาประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้แล้วนะคะ แล้วก็กลับมาใหม่นะ อ่า มาดูกันค่ะ ว่าชาวราศีเมษนะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พอดูความสัมพันธ์เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูแนวแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ไปดูความรู้สึกค่ะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมษที่เผชิญอยู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีไพ่ King of Cups ค่ะ เออ ราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ Page of Cups นะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบเลิกลากันไปแล้วก็ได้ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะกลับมาพูดคุยกันเนาะ และการกลับมาพูดคุยกันครั้งนี้ออกแนวแบบออดอ้อน สุดๆ พูดจาแบบน่ารัก น่าเอ็นดู พยายามทุกทางนะคะ พยายามขายขนมจีบใหม่ประมาณนั้นนะคะ พยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีเอ่อส่วนใครที่แบบยังรออยู่นะคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาวนเวียนกลับมาพูดคุยนะคะ อ่า ไปต่อค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง ราชาถือดาบค่ะ แล้วก็เอ่อหนึ่งหนึ่งดาบนะคะ แล้วก็เลเวอร์ค่ะ กวางเชื่อว่าจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นค่ะนะ คุณกับเขาจะได้คุยกัน และเขาอ่ะมีโอกาสที่แบบสัญญิงสัญญากับคุณเนอะกวางแนะนำเลยว่า บางทีคุณอาจจะยื่นยื่นคำสัญญาให้เขาว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะอย่าทำแบบนั้นอีกนะคะ เออ จะมีการแบบพูดคุยแล้วก็แบบสัญญานะคะ เนี่ยมีไพ่นะคะนะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา หนึ่งดาบก็คือการแบบ พูดตกลง <laughs> ตกลงเจรจากันเกิดขึ้นค่ะ อืม ไหนดูซิว่า คนที่คุณพูดคุยกันนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้นะคะนะมิถุนเนาะไม่ใช่เมถุนมิถุนนะคะแล้วก็มีชาวธาตุลมก็ได้นะคะกุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ เออธาตุน้ำก็ได้ค่ะเออแทบจะมาหมดเลยนะธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะแอบ มาต่อเลยนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหวานใหม่นะอืมไม่ใช่เล่นๆนะชาวราศีเมษน่ะ หลังจากที่เหนื่อยมามากพอแล้วนะคะเหนื่อยมานานมากแล้วไม่ใช่นะพอแล้วเหนื่อยมานานมากแล้วเจ็ดไม้นะคะแล้วก็ตามด้วยหนึ่งถ้วยแล้วก็อัศวินถือเหรียญเนี่ย จากความพยายามจากความที่คุณอดทนอดกลั้นกับความรักครั้งนี้มานานน่ะ มันกำลังที่จะดีขึ้นแล้วค่ะนะคะมีทั้งไพ่หนึ่งดาบเนาะแล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยเอออะไรอะไรทุกอย่างมันกำลังจะแบบว่าเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เออมีความหวานกันเกิดขึ้นเนาะเออมีความแบบ เขาอาจจะมีการให้แบบความมั่นคงมากขึ้นนอกจากให้คำสัญญาให้กับคุณแล้วนะคะให้ความมั่นคงอีกนะคะเอออืม ให้โอกาสเขาหน่อยแต่ดูเหมือนว่าชาวราศีเมษอะไม่ได้อยากให้โอกาสเขาเท่าไหร่เลยอะนะคะ เพราะว่ามีไพ่เจ็ดไม้ขึ้นมานะคะเป็นไพ่เหมือนแบบ ถ้าเกิดเธอจะกลับมามันไม่ใช่แค่เธอเข้ามาแล้วออดอ้อนฉันอย่างเดียวไม่ใช่เธอเข้ามาแล้วแบบเธอขายขนมจีบให้แค่เนี้ยแล้วฉันจะยอมนะเธอต้องทำมากกว่านั้นเออด้วยความที่ชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างอีโก้สูงเนาะนะดังนั้นนะชาวราศีเมษอะ ไม่ไม่ยอมง่ายๆอะไม่อยากจะลดอีโก้ตัวเองด้วย แล้วก็เออไม่อยากลดอีโก้ไม่อยากลดมาตรฐานตัวเองเธออยากจะเข้ามาเธอก็ต้องแบบพิชิตให้ได้อะนะคะเออแต่ก็อย่าไปเล่นตัวมากเลยนะคะชาวราศีเมษจริงๆนะอย่าไปเล่นตัวมากเลยก็ถ้าเกิดว่าเขามาพูดคุยแล้วมาเจรจาแล้วถ้าเห็นไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ ก็คิดว่าก็น่าจะน่าจะให้โอกาสได้เนาะเออ มาต่อนะคะสามสามสามอ่ะ เก้าละขออีกสามใบนะคะสถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง หนึ่ง สอง สาม ไพ่มันออกมาเรื่องอะไรรู้ไหม ไพ่มันออกมาเรื่องว่าการที่คุณกับเขาอะทะเลาะกันแล้วแบบเบรกกันไปอะเนาะ มันเป็นเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ค่ะเออมีไพ่เดวิลขึ้นมาค่ะนะ มีไพ่ High Priest ขึ้นมานั่นบ่งบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ที่คุณจะไม่ยอมเพราะว่า เพราะมันมีตัวละครอื่น มันไม่ใช่แค่นิสัยของเขา ไม่ใช่แค่นิสัยของเขาที่อาจจะ เอ่อ ทะเลนไปเรื่อยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็น บุคคลที่สามมันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ไม่เอากับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ไป จริงๆอ่ะชาวราศีเมษเป็นคนที่แบบใจเด็ดนะ อืม เอ่อ ถ้าไม่เอาอะไรก็คือ คือไม่เอาเลย คือแบบไปเลยนะคะ เอ่อ เป็นแบบชาวราศีเมษอ่ะ เขาว่าเป็นชาวเลือดนักสู้นะคะ เออ เป็นดาวอังคาร เป็นดาวอังคารเป็นเจ้าของอะนะคะ ก็เลยจะเป็นเลือดนักสู้ ดังนั้นอ่ะ เขาถ้าเกิดเขาไม่อยากที่จะ เอ่อ ถ้ามันเจอเรื่องแบบเนี้ย เขาไม่อยากที่จะสู้เนาะ เออ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะ สู้ตายนะคะ เออ นะ อ่ะ เป็นว่ากวางรู้แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่ที่ break up กันไป ก็เพราะว่ามันมีคนอื่นเข้ามาเนอะ เอาเป็นว่าแล้วแต่คุณละกันค่ะว่าตัวคุณจะเลือกยังไง ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วแบบ เออ เธอ เราจะไม่ทำเนี่ย ให้ให้คำสัญญาเนอะ ก็ลองดูนะคะ ลองดู อ่ะ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวปอจะเปิดแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ให้ก่อนว่าระหว่างที่เกิดเขากลับมาแล้วเนี่ย เออ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สำรับเดิมนะคะ สำรับเดิมค่ะ ไพ่ที่เหลืออยู่นี่คะ เดี๋ยวกวางจะมาเปิดนะ มาเปิด มาเปิดให้ดูค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ แหม แม่สามใบค่ะ อ้อ ไพ่หล่น อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกวางด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมาดูดวงกับกวางก็สามารถเข้ามาดูมาพูดคุยกันได้นะคะ อืม อ่ะ กวางว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันไปทิศทางที่ดีนะ เออ ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถึงแม้จะรู้สึกว่า เออ ตัวคุณก็รู้อยู่นะว่า ว่าปัญหามันมีอยู่ คิดว่า กวางคิดว่าตัวคุณนั้นน่ะ รู้ว่าเขาอะเปลี่ยนยาก ถึงแม้จะสัญญา มันก็ไม่น่าเชื่อถือ คุณคิดว่าอย่างนั้นเนาะ เออ คุณคิดว่าเขาเปลี่ยนยาก แต่คุณน่ะ กวางคิดว่าคุณจะยอมให้โอกาสเขานะ อืม นะ <laughs> ก็คิดว่าคุณน่าจะยอมให้โอกาสเขานะคะ อืม แล้วก็ขอดูอีกสามใบนะคะ มาดูสิ เออ เห็นไหม แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้มันลดนะ มันดีจริงๆนะคะทุกคนนะคะ เนี่ย อย่าตกใจไปที่กวางเปิดให้ที่มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ อย่าตกใจไป นั่นหมายถึงว่าสิ่งเก่าๆอ่ะ ที่มันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ สิ่งเก่าๆที่มัน รู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์อะค่ะ มันกำลังจะจบลงเนาะ มันกำลังจะจบลงแล้วมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เผลอๆค่ะ บอกเลย ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะกลายมาเป็นครอบครัวกันได้เลยนะ อ่ะ มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมา ทำเป็นเล่นไปเนี่ย มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมากวางให้ดูเลยค่ะ นะ เออ นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ กวางขออีกสามใบเท่านั้นนะ สามใบ แนวโน้มความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนนะคะ ในเมื่อเขามาง้อแล้วนะคะ อืม ถามว่าทิศทางไหน เออ ยอมคุยเถอะนะคะ มันเป็นทิศทางที่ดีแน่นอนไพ่มันออกมา confirm แล้วสามรอบแล้วนะคะ ว่าจะออกเป็นทิศทางที่ดี ให้โอกาสเขานิดนึงนะ ชาวราศีเมษนะคะอ่ะเดี๋ยวเราสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะมาดูเรื่องของความรู้สึกกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับกับเรานะคะอ่า อันนี้ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่ หรือว่าอาจจะเป็นคนโสดดูได้เลยนะคะอืม มาดูค่ะ ความรู้สึกยังไงคะเขารู้สึกยังไง อุ้ยตายแล้วเขาเจ็บปวดเนาะ เห็นคุณสวยอะ <laughs> ชาวราศีเมษไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะหลังหลังหลังจากที่คุณเลิกกับแฟนที่คุณเลิกคุยกับคนคนนั้นนะคะ เหมือนว่าคุณไปแบบ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ make over ตัวเองใหม่เนาะเออ make over ตัวเองใหม่ให้ตัวเองแบบสวยสดงดงามอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่สวยสิ ต้องพูดว่ามีหล่อด้วยนะคะ หล่อด้วย จริงๆแล้วช่องกวางเนี่ยดูได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เพศไหนคุณดูได้หมดเลยนะ แล้วก็เอาตัวเอาตัวเองอะแทนลงไปที่นั้นนะคะ เออ ดูแล้วเนี่ยเขาอะเขาเจ็บปวดที่ ตัวคุณน่ะมีความสุข เออ มีความสุขแล้วก็ดูแล้วสง่างามอะไรประมาณเนี้ย ดู glam เออ glam จริงๆแล้วกวางอะตั้งชื่อแบรนด์เสื้อผ้ากวางชื่อแกลมนะ สามารถไปหาได้ใน ไอ จี นะคะ แกลม บี เค เค เปิดมานานมากแล้วค่ะ เออ อ่ะ มานอกเรื่องไปนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่า เออ ความรู้สึกที่เขามีตอนนี้คือเขารู้สึกเจ็บปวดในการที่เขาเห็นคุณแบบว่า เฮ้ย ไปได้ดีอะไรแบบนี้นะคะ อืม ขอกวางดูอีกสามใบเนาะ สามใบ สามใบจ้า สามใบ อืม มีแอบคิดถึงจ้ะ มีแอบคิดถึงนะคะ นะ มีแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากรู้สึกว่าอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง ทำอะไรอยู่นะคะ อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปหา เออ กวางคิดว่าคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่เป็นคนปากแข็งไหม ถ้าเกิดใครเจอบอกกวางด้วยนะ คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนปากแข็งอะ เออ แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปากไม่ตรงกับใจอะค่ะ เออ เขาอาจจะพยายามแอคว่าแบบ ฉันไม่สนใจเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่นะ เขาอยากจะพุ่งทะยานมาหาคุณเลยนะคะ เอาจริงๆนะคะ นี่ไพ่ไม้นะคะ อืม นะ อ่ะ อันนี้สำหรับความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะคะ เขารู้สึกว่าเห็นคุณแล้วเขารู้สึกตื่นเต้นอยู่เสมอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหาว่ากวางแบบว่า เออ อ่านไพ่มีแต่ด้านดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่จริงนะคะ กวางอ่านทุกทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าไพ่ออกอะไรมากวางก็อ่านตามนั้นนะ กวางโกหกไม่ได้นะคะ <laughs> อ่ะ จบแล้วค่ะ ของชาวราศีเมษนะคะ ขอบคุณทุกทุกทุก <laughs> ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม วันนี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้กวางไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ